สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยๆพร้อมใช้งานมาฝาก 1 คัน ทนทานดูแลง่ายใช้ได้ยาวๆ ใช้สบายเลยครับกับ Honda City เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2000 รถบ้านสวยๆพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารครบถูกต้อง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไปชมเช็คดูรถได้เลย อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพ ในราคา 69,000 บาท โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดเลยครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่น คันนี้ 69,000 บาท แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ ลดกันได้นิดหน่อยนะครับ เปิดราคามาเบาๆกับสภาพที่ได้นะครับ คุ้มมากๆนะครับ ทนทานดูแลง่าย ขับไกลขับใกล้ขับได้ทั่วไทย เอกสารครบถูกต้อง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีโครงสร้าง การันตีการโอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์ มาชมเช็คดูได้เลย 69,000 บาทนะครับ เน้นใช้งานทนทานสบายๆ ไม่ต้องซื้อแพง ไม่ต้องซื้อราคาแรงๆ มาชมคันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะผ้าเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานซ้ายขวา ปรับไฟฟ้าได้ครับ นี่เลยครับกับเครื่อง 1,500 เน้นใช้งานทนทาน เน้นประหยัดเกาะแจ่มใช้ได้ยาวๆ เดินทางใกล้ไกลก็ไปทั้งบ้านนะครับ ถึงปีจะลึกแต่สภาพกับความทนทานของ Honda City ก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ และเป็นเครื่อง 1,500 ประหยัดสุดๆเลย ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีมาให้ชมมีมาให้เลือกนะครับ สมาชิกลองตัดสินใจดูก่อนได้เลย รถสวยสะอาด พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้อง ใครที่คัดไม่เก่ง เช็คไม่เป็น เราช่วยคัดช่วยเช็คแถมการันตีให้อีกต่างหากนะครับ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่ออย่างแน่นอน รถพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบครับ ขับไกลขับใกล้ขับได้ทั่วไทย รถไม่ใหญ่ไม่โตครับ รถขนาดเล็กๆ เกิดทัดรัดใช้งานได้คล่องตัวแน่นอนครับ พร้อมแล้วครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปชมเช็คดูได้นะครับ ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน Honda City Club นะครับ ก็จะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่ๆ ที่กำลังหาความรู้หรือสนใจรุ่นนี้นะครับ มีมาให้ชมเรื่อยๆ และคันนี้ก็มาพร้อมชุดแต่งสวยๆนะครับ ลองมาชมดูได้เลยครับ ไปเช็คไปชมนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพ และก็ต้องขอบคุณพี่คนนี้ด้วยนะครับนำรถมาฝากลงช่องให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ส่วนมากที่พี่เขาเน้นก็คือ เน้นที่ได้มาสวยๆ ก็จะเป็นในกลุ่มของ Honda City Sunny Neo และก็ Lancer นะครับ Mitsu Lancer นะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจก็ติดตามมาได้เลยครับ คนนี้คัดรถเก่งเช็ครถสวย ส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพแน่นอนนะครับ เปิดราคาก็ไม่น่าจะได้แรงนะครับ เปิดมาเบาๆ ให้สมาชิกที่สนใจและนำไปใช้งานได้เลยครับ รถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบจริงจังใช้งานได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ พอจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ คัดและเช็คเรียบร้อยสำหรับผมก็การันตีให้ด้วยว่า น่าสนใจมากๆนะครับ รถสวยจริงสีนี่เต็มร้อยเลยนะครับ เงางามเงาฉ่ำขัดเคลือบมาให้แล้วครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ